We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends. We got history,
สวัสดีค่ะนักเรียน ทุกๆคนนะคะ
got me feeling the nostalgia when you look at me.
หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ในเนื้อหา
Thinking about what coulda happened or what coulda been.
วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้น
Finally, your face, I know ain't that a sight to see.
มัธยมศึกษา ปีที่สองนะ คะ ซึ่งอยู่ใน หน่วยเรื่องของ
Take my time, then take your clothes off one more time, maybe.
อะไรคะ พหุนามใช่ไหมคะ
Acting like you don't recall it ain't impressing me.
ซึ่งนักเรียน ก็ ได้ เรียนรู้มาตั้งแต่เรื่องของเอกนามใช่ไหมคะ เอกนามที่คล้ายกัน การบวกลบเอกนาม แล้วก็มาถึงพหุนาม แล้วก็การเขียนพหุนามให้อยู่ในรูปผลสำเร็จใช่ไหมคะวันนี้นะคะเราจะเข้าสู่เนื้อหาการบวกพหุนามค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการบวกพหุนามในหน้าถัดไปกันเลยนะคะสำหรับการบวกพหุนามนะคะครูจะให้นักเรียนพิจารณานะคะพหุนามสองพหุนามที่คุณครูวงไว้เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน ก็คือ สามเอ็กซ์ กับ สองเอ็กซ์ บวกเก้านะคะสองพหุนามเนี้ยถ้าครูจะเขียนอยู่ในรูปผลบวกเขียนเป็นยังไงครูก็จะใส่วงเล็บในพหุนามตัวแรกนะคะแล้วก็ใส่วงเล็บพหุนามตัวหลังแล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะคะทีนี้เวลาเราจะหาผลลัพธ์ใช่ไหมคะครูก็ทำการอ่าอันนี้คือทำอะไรไม่มีวงเล็บ ถอดวงเล็บ ถอดวงเล็บเพื่ออะไรคะเพื่อที่เราจะจัดกลุ่มใหม่คือเลือกเฉพาะตัวที่คล้ายกันมาอยู่ในกลุ่มใหม่เดียวกัน เราก็จะได้ สามเอ็กซ์ คล้ายกับ สองเอ็กซ์ นี่ครูทำสีแดงแล้วเนาะ แล้วก็ลบ หกเอ็กซ์ คล้ายกับ เก้า บวก เก้าเอ็กซ์ เราก็เอามาไว้ใกล้กันนะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บเพื่อจัดกลุ่ม ก็จะได้ว่าวงเล็บเปิด สามเอ็กซ์ บวก สองเอ็กซ์ ปิดวงเล็บบวกกับวงเล็บเปิดลบ หก บวก เก้า ปิดวงเล็บ มีค่าเท่ากับ ห้าเอ็กซ์ ห้าเอ็กซ์ มาจากไหนคะ นักเรียนคิดว่า ห้าเอ็กซ์ ก็คือมาจาก สองเอ็กซ์ บวก สามเอ็กซ์ ได้ ห้าเอ็กซ์ แล้วก็บวก สาม มาจากไหนก็คือติดลบ หก บวกไป เก้า ก็คือเหลือ สาม ใช่ไหม แล้วมาเจอบวกข้างหน้าก็คือเป็น สาม นั่นเอง แสดงว่าจากคำถามที่ว่า เอ่อ สาม พหุนาม สอง พหุนามก็คือ สามเอ็กซ์ ลบ หก บวกกับ สองเอ็กซ์ บวก เก้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ คำตอบก็คือได้ผลลัพธ์ ห้าเอ็กซ์ บวก สาม นั่นเองค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะอ่าก่อนจะไปดูตัวอย่างเรามาดูหลักเกณฑ์ในเรื่องของการบวกพหุนามนะคะ เขาบอกว่ามีหลักเกณฑ์ดังนี้ก็คือการหาผลบวกของพหุนามเนี่ยทำได้โดยนำพหุนามมาเขียนให้อยู่ในรูป อันนี้ต้องลบออกนะคะ ในรูปการบวก และถ้ามีพจน์ที่คล้ายกันให้บวกพจน์ที่คล้ายกันเข้าด้วยกันก่อน มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งอ่าคุณครูมี พหุนามก็คือ สอง x ยกกำลังสองบวกสิบและลบ ห้า x ยกกำลังสองลบ x บวกหนึ่ง คือให้เอาสองตัวนี้มาบวกกันนะคะ อันดับแรกนักเรียนจะต้องใส่วงเล็บในพหุนาม ใส่วงเล็บของพหุนามสองพหุนามนี้ก่อนนะคะ เราก็จะเขียนได้ว่า วงเล็บเปิดนะคะ เอาตรงนี้มาเขียนเนี่ย เอาตรงนี้มาเขียนนะคะ หก x ยกกำลังสอง บวกสิบอ่า ปิดวงเล็บ ตอนนี้เราใช้การบวกเนาะ แล้วก็บวก วงเล็บเปิด พหุนามตัวที่สองคือชุดนี้ ลบ ห้า x ยกกำลังสอง ลบ x บวกหนึ่ง นี่นะคะ เขียนเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปเราจะทำการถอดวงเล็บ เขียนแบบไม่มีวงเล็บนะคะ ถ้าการบวกก็คือเครื่องหมายทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะคะ เขียนแบบไม่มีวงเล็บบวก บวกเจอลบ กลายเป็นอะไรคะ บวกเจอลบกลายเป็นอะไร กลายเป็นลบดังนั้นนะ ตรงนี้ เราก็จะเขียนเครื่องหมายลบนะ กันพลาดไว้ก่อน เครื่องหมายลบแล้วก็ ตามด้วย ห้า x ยกกำลังสอง ลบ x บวกหนึ่ง เท่ากับลำดับต่อไป เราจะจัดกลุ่มที่คล้ายกันพหุนามที่คล้ายกัน มาอยู่ใกล้กัน ครูใช้การขีดเส้น นี่คล้ายกันนะนี่ เวลาขีด เวลาเช็คว่ามันคล้ายกันให้นักเรียนดูเครื่องหมายข้างหน้ามันด้วยนะคะ ครูก็จะได้ว่า หก x ยกกำลังสอง ลบนะคะ ลบนะเนี่ย ลบ ห้า x ยกกำลังสอง นี่คือชุดที่หนึ่งที่คล้ายกัน ต่อไป x กำลังสอง x ดีกรีสองมาแล้ว ทีนี้เหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ขีดสีนี้ อันนี้ไม่มีเพื่อนคล้าย ให้นำมาเขียนต่อเลยเป็นลบ x ต่อไปยังเหลือกลุ่มที่คล้ายกันอีกไหมคะ เหลือเนาะ ก็คือ ชุดนี้นะคะ นี่ไง เหลือคล้าย เราก็นำมาเขียนก็จะได้ว่าบวก วงเล็บเปิด สิบ a อ่ะ สิบ บวก หนึ่ง เอาเครื่องหมายข้างหน้ามาด้วย แล้วเราก็หาผลลัพธ์นะคะ ใช้เรื่องของอะไรนะ การบวกลบเอกนามที่คล้ายกันใช่ไหม หก x ลบ ห้า x ก็เหลือ หนึ่ง x หก x ยกกำลังสองลบ ห้า x กำลังสองก็เหลือ หนึ่ง x กำลังสอง แล้วก็เขียนแบบนี้ นะ อันนี้ไม่มีเพื่อนเอามาต่อเลยต่อเลย และชุดสุดท้าย สิบ บวก หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด ก็เป็นบวก สิบเอ็ด คำตอบที่ได้เขียนคำตอบนะคะ คำตอบที่ได้เขียนตรงนี้นะคะ คำตอบก็คือได้ x ยกกำลังสองลบ x บวก สิบเอ็ด ค่ะนะดูทันไหมคะ ถ้าไม่ทันนะคะ เดี๋ยวดูโจทย์ข้อต่อไปเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองกันค่ะ อ่ะสำหรับตัวอย่างที่สองให้หาผลบวก แต่พหุนามของเรามีกี่พหุนามคะ สามพหุนาม ดังนั้นเราใส่วงเล็บก่อนไหมคะ เราเขียนใส่วงเล็บเลยนะ ก็จะได้เป็นวงเล็บเปิด แปด x ลบหนึ่ง บวก วงเล็บเปิดพหุนามชุดที่สองตรงนี้ ลบ x ยกกำลังสอง แล้วก็ลบ เก้า x ปิดวงเล็บ บวกพหุนามตัวที่สาม คือกลุ่มนี้เป็น x ยกกำลังสองบวกสี่ ต่อไปขั้นต่อไปขั้นถอดวงเล็บของพหุนามทุกตัวเลยนะคะ ถ้ามันมีการซ้อนกันของเครื่องหมายบวกกับลบเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบให้เรียบร้อยก่อน ก็จะได้เป็น แปด x ลบหนึ่ง ตรงนี้ซ้อนกันเขียนลบเลย ลบ x ยกกำลังสอง ลบ เก้า x บวก x ยกกำลังสอง แล้วก็บวกสี่ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนดูดีกรีนะคะ ที่มันเยอะที่สุดหรือมากที่สุดก่อน ให้นำมาเขียนก่อนครูก็จะใช้ชุดนี้ ใช้ชุดนี้นะคะ นี่นะ ตรงนี้มันยกกำลังสอง ครูจะใช้จัดการกับกลุ่มนี้ เอามาเขียนใกล้กันก่อน ก็จะได้วงเล็บเปิด วงเล็บเปิดนะคะ วงเล็บเปิด ลบ x ยกกำลังสองบวกนะคะ บวก x ยกกำลังสอง ปิดวงเล็บ บวกด้วยต่อไปกลุ่มที่สอง ก็คือกลุ่มที่เป็น x ยกกำลังหนึ่ง หรือดีกรีเป็นหนึ่งนะคะ ก็คือชุดนี้นะ กับตรงนี้นะคะ นำมาเขียนเลยค่ะ นะ นำมาเขียนก็จะเป็น แปด x ลบ เก้า x ปิดวงเล็บ บวก บวก ต่อไปตัวที่คล้ายกัน เหลืออีกหนึ่งคู่คืออะไรครับ เดี๋ยวใช้สีก่อนนะคะ ก็คือชุดนี้นะคะ ครูวงทั้งเครื่องหมายนะ แสดงว่าเวลาเราเอามาเขียนเนี่ย เราต้องเอาเครื่องหมายมาด้วย ก็จะเป็นลบหนึ่งบวกสี่ ต่อไปจัดการหาผลลัพธ์นะคะ ตรงนี้เหลือไหมคะ ติดลบ x กำลังสองบวกไป x กำลังสองไม่เหลือนะคะ ต่อไป แปด x ลบ เก้า x แปดลบเก้าเหลือติดลบหนึ่งเราก็เขียนลบ x ต่อไปลบหนึ่งบวกสี่ก็ได้บวกสาม เจอบวกตรงนี้ก็ได้บวกสาม คำตอบคือลบ x บวกสาม นั่นเองค่ะ นี่คือคำตอบนะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับตัวอย่างนี้ก็มีพหุนามสามพหุนามเหมือนกันเนาะ อันดับแรกเขียนวงเล็บก่อนนะคะ ก็จะเป็น สอง x อันนี้ไม่มีเพื่อนนะ บวก สาม อาร์ ลบ สี่ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็บวก r ลบ y นะคะ อันดับต่อไปเปิดวงเล็บก็เป็น สอง เอ็กซ์ บวก สาม อาร์ ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก r ลบ y นะคะ ต่อไปเช็คตัวที่คล้ายกันนะคะ เช็คตัวที่คล้ายกัน อ่า นี่คล้ายกัน วงไว้เลยนะคะ วงทั้งเครื่องหมายเลย เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ชุดนี้คล้ายกัน ส่วน y ไม่มีเพื่อน ทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเลขชี้กำลังมันเท่ากันเนาะ เราก็เป็นดีกรีหนึ่งเหมือนกันเลย ทั้งส่วนที่เป็นวงกลมสีแดงกับส่วนที่คือเป็นวงกลมสีเขียวนะคะ ดังนั้นเราก็เรียงตามลำดับตัวอักษรก็ได้นะคะ หรือเอาอ่ะ คิว อาร์ X Y R ก็ได้ เอา x ขึ้นก่อนเนาะ เราก็จะจัดกลุ่มได้ว่า สอง เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ อ่า สีแดงนะ บวกกับ สาม อาร์ บวก r แล้วก็ลบ y ได้เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ ถูกไหมคะ สอง เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ ได้ติดลบ สอง เอ็กซ์ นะ บวกกับ สาม อาร์ บวก r ก็ได้ สี่ อาร์ แล้วก็ลบ y คำตอบก็คือลบ สอง เอ็กซ์ บวก สี่ อาร์ ลบ y หรือ หรือสลับเอา x มาอยู่ใกล้ เอ้ย สลับเอา y มาอยู่ใกล้ x ก็ได้นะ ลบ สอง เอ็กซ์ ลบ y ลบ สอง เอ็กซ์ ลบ y บวก สี่ อาร์ นั่นเองนะคะ การบวกมีสมบัติการสลับที่ หรือลบก็สลับได้นะ แต่นักเรียนต้องเอาเครื่องหมายของมันมาด้วยนะจ๊ะ อ่ะ มาดูค่ะ หลังจากนักเรียนที่ได้ดูตัวอย่างในเรื่องของการบวกพหุนามไปแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็จะมีงานในแบบฝึกหัดนี้นะคะ ทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ เช่นเดิม ให้นักเรียนเขียนใส่กระดาษนะคะ แสดงวิธีทำส่งใต้โพสต์ที่ครูโพสต์ให้นี้ค่ะ ในกลุ่ม Facebook เรียนออนไลน์ของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงจะเสร็จสิ้นในเรื่องของการ
We got history,
เรียนการ
got me feeling the nostalgia when you look at me.
การอะไรคะ การบวกพหุนามเพียงเท่านี้นะ คะ
Thinking about what coulda happened or what coulda been.
พบ กันใหม่ในคลิป หน้านะคะ เรื่องของการ ลบพหุนาม
Finally, your face, I know ain't that a sight to see.
ค่ะ ไม่ยากเลย นะคะ แล้วพบ
Take my time then take your clothes off one more time maybe.
กัน ใน คลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้
Acting like you don't recall it ain't impressing me.
ไปแล้วค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ
Didn't kinda see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to new. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind. All these.